สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเส้นวิ่งแบบนี้ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยในโปรแกรม After Effects โอเคครับ มา step แรกนะ เราก็สร้าง composition ขึ้นมานะ ตรงนี้เราตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้นะ ผมจะขอตั้งเป็น 1080 10 ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็น 24 เฟรมก็พอ ต่อมาเนี่ยเราจะมาที่ layer นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ใช้คำว่า new แล้วก็เลื่อนลงมาใช้คำว่า shape layer นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาสร้างเส้นกันแล้วนะ ก็ไปที่ปากกาครับ pen tool ตรงนี้ โอเค ก็ขีดเส้นขึ้นมา ตรง fill เนี่ยนะครับ ตรง fill มาเราขีดเส้นปุ๊บเนี่ย ตรง fill เนี่ยเราปรับให้มันเป็น none นะครับ ก็คือเราจะไม่เอาสีของอันเนี้ยของ shape นะครับ เรามาที่ stroke ตรงนี้เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เราจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ เป็นสีขาว โอเค ต่อมาเนี่ย เราก็จะมาที่ layer ครับ กดคลิกลงมาไปที่ Content นะครับ แล้วเห็นคำว่า add ไหมครับ กดคำว่า add เข้าไป แล้วก็มาที่ Trim Path กดเข้าไปคำว่า Trim Path โอเค ต่อมาเราก็จะทำเรื่องของ Animation แล้ว เราก็ไปที่ Trim Path นะครับ กดคลิกเข้าไป step แรกเนี่ย เราก็จะซูมเข้าไป เราจะ keyframe แล้วนะครับ keyframe ก็คือเราก็จะมาที่เฟรมแรกนะครับ เป็นกด keyframe เลยครับ เป็น start กับ end ใส่ค่าเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนมา cursor มาที่ตรง 12 เฟรมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ keyframe อีกอัน โอเค ต่อมาเนี่ยเราก็มาที่ 12 เฟรมนะ เราปรับคำว่า start เนี่ยให้มันเป็น 100 นะครับ แล้วก็เลื่อนกลับมาที่ 0 เฟรมตรงเนี้ย ปรับคำว่า end ให้มันเป็น 0 ให้มันเป็น 0 เลย ต่อมาเนี่ยเราก็เลือก keyframe end ด้านล่างนะครับ ขยับมานิดนึงประมาณสัก 4 เฟรมตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดู โอเค มันก็จะมีเส้นวิ่งแล้ว เห็นปะ1 วินาที โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นดู มันก็จะเป็นเส้นวิ่งอย่างเงี้ย วนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นเส้นวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะเพิ่มความให้มันดู smooth นิดนึง ก็คือเลือกทั้งหมดแล้วก็กด F9 โอเคฮะ เรา keyframe เสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเป็นเส้นวิ่งแบบนี้นะครับ พอเรา keyframe แล้วเนี่ยเราสามารถปรับจุดหรือว่าปรับเส้นของเราได้หมดเลยนะ มันก็จะวิ่งตามเส้นที่เรากำหนด โอเค ทีนี้เราก็สามารถเอาไปใส่กับงาน motion ที่เราทำเอาไว้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Let's go.